ก็ตามนัดหมายนะครับ เราได้นัดหมายกับคุณชูชาติ เพ็ชรอำไพนะครับ ประธานกรรมการบริษัทเมืองไทยแคปิตอลนะครับก็เป็นหนึ่งใน 20 มหาเศรษฐีที่ท่านนายกรัฐมนตรีลุงตู่นี่ทำหนังสือเชิญนะครับ ที่จะรับฟังความคิดแล้วก็โครงการต่างๆ ที่จะให้เสนอต่อรัฐบาลนะครับ ตอนนี้คุณชูชาติอยู่ในสายนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณชูชาติครับ
สวัสดีครับคุณสำราญครับสวัสดีครับคุณภาคภูมิครับ
ครับผม
ครับก็ ผมจะถามแบบเร็วๆนิดหนึ่งนะตอนต้นนะคุณชูชาติด้วยความเคารพถ้าอะไรผิดพลาดไปขออภัย <laughs> เพราะว่า
ยินดีครับยินดีเสมอ
บริษัทเมืองไทยแคปิตอลนี่ ผมพอจะรู้จักแหละแต่ว่าท่านผู้ฟังทั่วประเทศท่านผู้ชมทั่วประเทศนี่ยังอาจจะงงๆทำอะไรครับเมืองไทยแคปิตอลนี่
แล้วปล่อยสินเชื่อรถจักรยานยนต์ครับสินเชื่อทะเบียนรถจักรยานยนต์สินเชื่อทะเบียน
อ๋อ
อ๋อ
รถยนต์โดยมีใบอนุญาตจากธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นตัวกำกับครับ
โอ้
ครับโอ้โอ้
มีบริษัทลูกชื่ออะไรบ้างฮะ
ไม่ครับผมทำอันเดียวเลยครับเมืองไทยแคปิตอลเมื่อก่อนชื่อเมืองไทยลิสซิ่งครับต่อมาคน
อ๋อ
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 สับสนเขาคิดว่าเราทำลิสซิ่งเราเลยเปลี่ยนมาเป็นชื่อว่าเมืองไทยแคปิตอลครับโดยขออนุญาต
อ๋อเมื่อก่อนชื่อเมืองไทยลิสซิ่งใช่ไหมอืม
ใช่ครับอันเดียวกันครับเมื่อก่อนชื่อเมืองไทยลิสซิ่ง เทรดอยู่ในตลาดคือตัวย่อคือ MTLS ครับสมัยก่อนครับ MTLS ต่อมาเปลี่ยนชื่อนะครับเพราะคนสับสนชื่อว่าเราทำลิสซิ่งเราบอกเราไม่ได้ทำลิสซิ่งเราทำสินเชื่อ
อ๋อ ครับ
นะครับเราก็เลยเปลี่ยนเป็นเมืองไทยแคปิตอลเทรดอยู่ในตลาดชื่อ
อืม
MTC ครับ
อืม
อืม
แล้วเข้าตลาดเมื่อไหร่ครับนี่
ออกเข้าตลาดตั้งแต่ปี เมื่อ5 ปีที่แล้วครับ5 ปีที่แล้วครับ
อืม
5 ปีที่แล้วก็ปี 57อะนะ57 แถวนั้นแหละ
ครับ ปี 57ถูกต้องครับปี57ครับ5 ปีปีนี้ปีที่6แล้วครับ
อืม ดูแวบๆนี่เห็นว่าปี61ทำรายได้ถึงหมื่นกว่าล้านบาทกำไรก็อื้อซ่า นะ
อ๋อกำไรปีที่แล้วก็ประมาณ 4,000 กว่าล้านครับ
4,000 กว่าล้าน
อืม
4,000 กว่าล้าน 4,200 ล้านครับ
เออ
แต่ผมทำธุรกิจนี้มา30 กว่าปีแล้วคุณสำราญครับ
ครับครับ
ทำมานานแล้วครับอยู่ต่างจังหวัดครับแล้วเพิ่งมาโตที่กรุงเทพครับ
อ๋
อ๋ออ๋อ
คนก็เลยไม่เห็นครับ
อ
นี่
ป่าล้อมเมืองครับเขาเรียกว่าป่า
ป่าล้อมเมือง
ป่าล้อมเมืองป่าล้อมเมือง
ล้อมเมือง
เป็นคนสุโขทัยเหรอ
<laughs> ต้องมาจักรยานยนต์ดีครับ
เป็น
ใช่ครับผมคนสุโขทัย
คนสุโขทัยอ๋อนี่
อื มคุณ
เพราะว่ารถจักรยานยนต์นี่ครับรถจักรยานยนต์มันต้องต่างจังหวัดครับเราทำต่าง
อืม
อืมตลาดใหญ่
จังหวัดเพราะฉะนั้นมันมากกว่าเพราะต่างจังหวัดผมเปิดหมดแล้วผมเพิ่งมากรุงเทพได้3 ปีเองครับคนเพิ่งจะเห็นครับแต่จริงผมทำมา30
อ๋อ
ปีแล้วครับ
โอ
ครับครับคุณชูชาตินี่
้แล้ว เป็น
เป็นเคยเป็นพนักงาน ธนาคารนะฮะ
ถูกต้องครับผมอยู่กสิกรไทยเมื่อจบมหาลัยเชียงใหม่นะครับผมจบจากเชียงใหม่แล้วประมาณปี19ครับผมก็ทำงานที่กสิกรไทยสาขาสุโขทัยผมและภรรยาครับทำอยู่ที่นั่นครับพอเราทำอยู่ที่นั่นเสร็จแล้วเราเห็นว่าต่างจังหวัดเนี่ยการพฤติกรรมการใช้รถจักรยานยนต์เยอะมากแล้ว
เออ ครับ อ๋อ
เออ
เขาเดือดร้อนว่าเขาไม่มีเงินใช้เขาก็รถจักรยานยนต์มาไว้กับเรานะครับแล้วก็ขอเงินเราไปใช้
อ๋อ
นะครับเราก็เลยปล่อยสินเชื่อไปอย่างนี้นะครับคือที่มาของสินเชื่อรถจักรยานยนต์ครับ
อ๋
โอ
ผมทำก่อน้ที่แบงก์ชาติจะมองเห็นครับ
อ
อ๋อเริ่มถ้าบอกว่าของคุณชูชาติเนี่ยเริ่มจากเล็กมากเลยใช่ไหมฮะ
ถูกครับด้วยเงินส่วนตัวจากชีวิตลูกจ้างครับผมกินเงินเดือน
อืมอืม
1,750 เมื่อ40 ปีที่แล้วครับ
โอ้น่าศึกษามากเลย
โดยอาศัยเงินเก็บ
ตอนนี้มีพนักงาน
เงินเก็บและโบนัส
เกือบหมื่นรายแล้วตอนนี้พนักงานเท่าไหร่
อ๋อหมื่นกว่าแล้วครับหมื่นกว่าแล้วครับพนักงานหมื่นกว่าแล้วก็ลูกค้าสาขา
หมื่นกว่า สาขาล่ะ
4,300 สาขา
โอ้โห
แล้วก็ลูกค้า
อืม
2.5 ล้านรายครับ
อ่า
อืม
2.5
แล้วในหนังสือที่ท่านนายกทำไปเนี่ยระบุไหมว่าเรียนคุณชูชาติเศรษฐีอันดับ10อันดับ11
อ๋อไม่ถึงขนาดนั้นท่านแหม <laughs> ท่านก็กล่าวเกินไป
ตกลงอันดับเท่าไหร่เนี่ยคุณชูชาตินี่
ฟอบก็จัดให้อันดับที่10ครับท่าน
อ๋
<laughs> มันก็ขึ้นลงๆ
อ๋อ
อ
แล้วครับถ้าจัดวันนี้ก็ผมใส่ลงเป็นร้อยแล้วครับต่ำเป็นร้อยแล้วครับเพราะราคาหุ้นมันลงครับ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
นี่ก็จัดก่อนหุ้นจะตกครับ
อ๋อ อ๋ออันนี้จัดโดยฟอบใช่ไหมฮะ
อ๋อเหรอ
จะเดินฟอบเมื่อวันที่13มีนาครับตอนนั้นหุ้นยังไม่ลงครับ
อ๋อ
อ๋อที่นี่
ถ้า
อ๋อ
ก็
วันนี้เหลือไม่ถึงแล้วครับวันนี้หายไปครึ่งแล้วครับท่าน
<laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันมีขึ้นมีลงที่นี่นี่ดูตามข้อมูลเบื้องต้นนี่นะ เห็นว่าคุณ ในช่วงของโควิด -19 นี่คุณชูชาติกับบริษัทนี่ บริจาคโน่นนี่นั่นไปแล้วเนี่ย110 ล้านใช่ไหมฮะ
110 ล้านนี่กำลังจะบริจาคครับ
อ๋อกำลังจะบริจาค
แต่ก่อนหน้านี้เมื่อเดือนที่แล้วบริจาคไปแล้ว60 ล้านให้กับ7 โรงพยาบาลในกรุงเทพธรรมศาสตร์
อืม
อ๋อ
จุฬารามาศิริราช7แห่งอันนั้นบริจาคไปแล้วแล้วก็ประชาสัมพันธ์ไปแล้วอันนั้น60
อ๋อ
ล้านจบไปแล้ว
อืม
ต่อมาได้รับจดหมายจากท่านนายกบอกว่าให้พิจารณาช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยโควิดเพิ่มเติม
อืม
คำว่าเพิ่มเติมเราก็เลยมาคิดว่าเราจะทำอะไรบ้าง
อ๋อเพิ่มมีคำว่าเพิ่มเติมใช่ไหม
มีคำว่าเพิ่มเติมแล้วที่ทำมาแล้วท่านนายกก็ขอบคุณว่าที่ทำมาแล้วช่วยแล้วก็รู้ว่านักธุรกิจทำมากขอให้พิจารณาเพิ่มเติมแต่ไม่รับเงินบริจาค
อ่า อ่า
พวกเราก็คณะกรรมการก็เลยประชุมกันว่าคำว่าเพิ่มเติมควรจะทำอะไรก็จึงเป็นที่มาของ4โครงการครับ
อ่า อ๋อ สี่โครงการเอาลองอธิบายเลยถ้ามีเวลา
ครับ ครับผม 4โครงการนี้ก็โครงการแรกเราก็เป็นเรื่องของถุงยางชีพเพราะท่านบอกว่าคนที่เดือดร้อนจากโควิดก็คือตกงานนะครับเลิกจ้างพวกนี้ก็ล่อนเล่ไปเรื่อยๆนะครับคนที่เดือดร้อนนะครับแต่ก็ไม่เดือดร้อนกลับบ้านเพราะฉะนั้นเราเห็นว่าความจำเป็นในถุงยางชีพจะมีอยู่เพราะฉะนั้นถุงยางชีพประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับข้าวสารอาหารแห้งน้ำปลานะครับแล้วก็น้ำมันพืชถุงละ300
อืม อ่า
บาทเราเตรียมไว้ทั้งหมด
อ่า
200,000 ถุงถุงละ300อันนี้ก็60 ล้านบาทแล้ว
อ๋อ
นะครับอันที่1อันที่ 2ครับเราเห็นว่าต้องการสู้กับภัยโควิดก็คือสาธารณสุขสาธารณสุขทั่วประเทศมันมีเยอะครับผมดูแลไม่ไหวผมกลับไปที่บ้านเกิดครับจังหวัดสุโขทัย
อืม อืม
ผมก็เลยบอกว่าไปติดต่อสาธารณสุขจังหวัดผมจะให้เงินนะครับ50 ล้านบาทเพื่อต่อสู้กับโควิด
อ่า
โรงพยาบาลไหนหรือสุขศาลาหรือสถานีอนามัยต้องการใช้มาเบิกได้เลยงบนี้นะครับ
อืม
อันที่2ผมก็บอกไปแล้วแจ้งไปแล้วครับเมื่อเช้านี้
อืม
นะครับ50 ล้านบาทบวกกับ60ก็เป็น111 110 ล้าน
อ่า
อันที่3ผมบอกออฟฟิศเรามี 4,000 สาขามีหน้าออฟฟิศนะครับว่างอยู่บางแห่งก็1ห้องบางแห่งก็2ห้องบางแห่งก็3ห้องเพราะฉะนั้นข้างหน้าตีตารางเลยครับ ใครโอท็อปอยากขายมาขายสินค้าการเกษตรขายไม่ได้มาขายใครอยากจะขายข้าวแกงข้าวกล่องหรือมาแจกมาทำพื้นที่หน้าออฟฟิศให้ใช้
อืม อืม
4,000 สาขา
อืม อืมอืม
นี่ข้อ 3
อืม
และข้อ 4 บอกว่าเครือข่ายนะครับสาขาเราเยอะเพราะฉะนั้นถ้าราชการก็ดีเอกชนก็ดีนะครับต้องการเอาของมาแจกต้องการจะให้ถึงชุมชนชาวบ้านจะใช้เครือข่ายสาขาผมยินดีครับ นี่ข้อที่ 4ใช้เครือข่ายให้เกิดประโยชน์และสุดท้ายครับท่านนายกกำชับครับว่าอย่าไปลดคนงานอย่าไปปลดคนงาน
อืม อ่า อ่า อืม
นะครับเพราะว่าแค่นี้ก็แย่แล้วเราก็เลย
อืม
จะบอกไปว่าเราไม่ลดไม่ปลดครับเรามีแต่จะเพิ่มคนงานครับเราจะเพิ่ม
ครับ อ๋อ
อืม
พนักงานอีกปีนี้ก็อีก1,000 กว่าคนครับเพราะฉะนั้นเราไม่ลดแน่นอนครับนี่คือ 5ข้อที่จะทำครับ
โหเพิ่ม โหมีเพิ่มด้วยนะ <laughs>
เพิ่มครับเพราะเราขยายสาขาครับปีนี้เพิ่มอีก600สาขาครับ
อ๋อ
ครับครับที่จริงถ้าดูธุรกิจผมคิดแบบผมเนี่ยนะฮะของ
ครับ
คุณชูชาติเนี่ย น่าจะรับผลกระทบเยอะเหมือนกันนะเพราะว่า อย่างเรื่องสินเชื่อเนี่ยคนพออย่างนี้ก็มันก็ยอดกู้อะไรก็น่าจะน้อยลงเรื่องการคืนสินเชื่อเนี่ยทำไมตัวเองได้รับผลกระทบเยอะแต่ทำไมถึงยืนยันบอกไม่ปลดพนักงานเมื่ออะไรเนี่ย
อ๋อจริงๆไม่หรอกครับไม่กระทบมากนะฮะเราอันที่หนึ่งนะครับเรียนว่าเราอยู่ภายใต้ใบอนุญาตของแบงก์ชาตินะครับ
อ๋อ ครับ
ใบอนุญาตแบงก์ชาติมันคนที่จะรับผลกระทบมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับว่าคุณทำธุรกิจกับใคร
อืม
ถ้าคุณทำกับ SME เนี่ยเจอแน่เต็มๆคุณทำธุรกิจกับท่องเที่ยวสายการบินโรงแรม
อ๋อ
airport เต็มๆถูกไหมฮะเพราะมันติดหมดเลยอะ
ครับ
อ่า
อืม
นะครับหรือบันเทิงเนี้ยเต็มๆแต่ของผมนะครับสินเชื่อชื่อบอกว่าสินเชื่อรายย่อย
อืม
ครับ
สินเชื่อรายย่อยของผม 60% เป็นเกษตรกร
อ่า
อืม
ซึ่งไม่เกี่ยวกับโควิดนะครับ
อ๋
นะ
อ๋อ
อ
20% เป็นก่อสร้าง
ครับ
ไม่เกี่ยวกับโควิดนะครับ
อืมอืมอืม
ซึ่งก่อสร้างเกษตรกรนี่เขามุกไปมุกมานะครับ 80 ไปละอีก 10% ก็คือพนักงานและวิสาหกิจข้าราชการ
ครับ ใช่ อืมอืม
90% ไปละเหลือ 10% ครับที่ทำงานโรงงานหรือสถานีหรือสถานบริการหรือโรงแรมหรือภัตตาคาร
อืม
ครับ
10% กระทบครับ
อ๋อ
อ๋ออ๋อๆครับ
แล้วแต่ธุรกิจครับแล้วแต่ว่าคนนั้นเขาไปเจาะกลุ่มอะไรครับ แต่ผม
อ๋อ
อ๋อ
เจาะรากหญ้าครับ
จอรากหญ้าเนี่ยเลยก็เลยค่อนข้างจะ
ครับ
กระทบไม่มากอย่าง
อื มๆๆๆๆ
ธุรกิจอื่นนะฮะอืม
ครับครับ
ถูกต้องรากหญ้าจะกระทบภัยแล้งครับต้องพูดเรื่องภัยแล้ง
ครับ ไปแล้ว
ถ้าพูดเรื่องโควิดเนี่ยยิ้มเลยครับ
อ๋อ
เออเออ
พนักงานผมยิ้มเลยยอดเก็บยอดปล่อยเหมือนเดิมครับ <laughs> เหมือนเดิมเหมือนเดิมดีกว่าเดิมเลยครับ
เหมือนเดิมนะอ๋อๆๆ
ทีนี้นี่เห็นว่าเตรียมทำหนังสือถึงนะท่านนายก
อ๋อๆครับ
แล้วก็ จะมีข้อเสนอแนะเกี่ยวกับที่แบงก์ชาติเรื่องกองทุนเสริมสภาพคล่องตราสารหนี้นี่อันนี้มีแนวทางแนวคิดยังไงฮะ
ก็ผมคุยกับเพื่อนนักธุรกิจด้วยกันนะครับหลายคนนะครับที่เขาบางคนก็มีเรตติ้งที่
อืมอืม
investment grade บางคนก็ต่ำ investment grade เขาบอกว่า investment grade คุณไปดูอะไรเขาก็ investment grade เอายกตัวอย่างเห็นชัดๆเลยปูนซีเมนต์ไทยอย่างเงี้ยคุณโลตั๋วอะไรใครก็ตามใครก็ต่อเพราะกลุ่มเขาเป็นกลุ่ม
อ๋อ อ๋อ
high net worth กลุ่มคนมีเงินยังไงเขาซื้ออยู่แล้วและในขณะเดียวกันถ้าเขาไม่ซื้อแบงก์ก็ซื้อปูนอ่ะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นแล้วถามว่าปูนเนี่ยเขาจะมาใช้กองทุน DSF ไหมเขาไม่ใช้หรอกครับ
อ๋อ
อืม
เพราะในกองทุนนี้บอกไว้แล้วว่าดอกเบี้ยจะสูงกว่าออกหุ้นกู้นะ
อ๋อ
1 หรือ 2% เพื่อเป็นการลงโทษ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นถามว่าคนที่ investment grade จะมาใช้กองทุนนี้ไหมไม่ใช้แล้วครับถ้าใครไปใช้นะครับแปลว่าอะไรแปลว่าเครดิตคุณไม่ดีใช่ไหมคุณกู้ไม่ได้ใช่ไหมคุณต้องไปใช้
อืม ครับ
อ่า
เพราะจะไม่ยอมเสียหน้าหรอกครับนี่พูดถึงนักธุรกิจนะครับ
อ่า
ในขณะเดียวกันที่ต่ำกว่า investment grade คือ B 2ตัวเนี่ยหรือ B ตัวเดียวเนี่ย
อ่า
คำถามก็คือว่าถ้ามันครบกำหนดเวลา roll over แล้วคนเขาไม่ต่อ แล้วจะทำยังไงตั๋วจะทำยังไง
อืมอืม
ตั๋วมา default ครับ พอ default ถามว่าใครกระเทือนคนลงทุนครับ ถ้าคนลงทุนเป็นรายย่อยรายย่อยกระเทือนครับ
อืม
รายย่อยกระเทือนถึงใครครับมันจะถึงสถาบันการเงินครับ
อืม ครับ
แล้วใครดูแลเขาอะตอนนี้เขาวิ่งกันจ้าละวันนะครับท่าน
อ๋อเหรอเออ
เพราะฉะนั้นไอ้เงินกองทุนเนี่ยไอ้ BSF เนี่ยไปกลับช่วยผิดทางก็คือไปช่วยกองที่มัน investment grade ซึ่งเขาช่วยตัวเองได้ แต่ในขณะเดียวกันควรจะกลับมาลงดูที่มันต่ำกว่า investment grade ครับเพราะกลุ่มนี้จะไม่มีคนดูแลแล้วมีโอกาสที่จะ
อืม
default ครับ
อ๋อ อ๋อ
ผมก็เลยจึงฉุดความคิดนี้ขึ้นมาแล้วจึงนำเสนอตรงนี้ขึ้นมาครับเพื่อไม่ให้มันเกิดวิกฤตขึ้นมาครับ
คือให้มุ่งไปช่วยเหลือเอกชนที่ออกหุ้นกู้แล้วก็ เป็นอะไรพวก เกรดต่ำหน่อย
ถูกครับถูกครับแต่คนเขาสู้มีวิธีการเนี่ยคุณต้องช่วยตัวเอง 50% นะครับอีก 50% หรือ 30% ขายไม่ได้เราจะช่วยคุณแต่เราจะทำโทษคุณนะดอกเบี้ยคุณต้องสูงนะอะไรอย่างเงี้ยหรือคุณต้องซื้อด้วยตัวคุณเองก่อนนะ
อ๋อ
20-30% นะครับไปขายอีก
อืม
30% ก็ 50% ไปละแล้วที่เหลือเนี่ยโอเคผมจะช่วยแต่ผมต้องลงโทษคุณนะแล้วก็ว่ามาไม่มีใครเขาว่าอะไรหรอกครับ
อืม อืม
แต่ส่วน investment grade นะครับผมเรียนเลยครับ A 3ตัว A 2ตัวหรือ A นะครับเขาไม่มาใช้หรอกครับเพราะว่าคุณบวก
อืม
ดอกเบี้ยแพงกว่าหุ้นกู้เขาไม่มาใช้หรอกครับแล้วถ้าใครมาใช้แปลว่าอะไรแปลว่าคุณไม่มีทางไปแล้วใช่ไหม
อืม
นักธุรกิจเขามองอย่างนี้ครับ
อืมอืมอืมของคุณชูชาติมีหุ้นกู้อะไรบ้างไหม
ครับ มีครับมีฮะของผม Triple B บวกครับผมก็เหนือกว่า investment grade หน่อยหนึ่งแต่ว่าไตรมาส1ไตรมาส2ไม่มีครบกำหนดเพราะฉะนั้นสบายสบายไตรมาส3มี 3,000 ไตรมาส4มี 3,000 นะครับซึ่งถึงเวลาผมก็ต้องโลนะครับก็ออกไปเมื่อเดือนที่ไตรมาส1ผมเพิ่งโลไปเพิ่งออกไป
อืม
3,000 นะครับ
ครับ
3,000 ล้าน 3,000 ล้านมีจองมามากกว่าที่ออกไป6เท่า
อืม
มีจองมากกว่า6เท่า
ครับ
อืม
ผมก็ช่วยตัวเองได้
อ่า
นะครับอย่างนี้เป็นต้นครับ
อ๋อได้อ่านพระกำหนดเรื่องเนี้ยที่เรากำลังคุยเรื่อง กองทุนตราสารหนี้นะอ่านแล้วนี่อ่านรายละเอียดหรือยังครับตอนนี้ อ่านแล้วมีข้อความเห็นยังไงบ้าง
ก็มัน หลักก็มีแค่นี้แหละครับหลักก็มีแค่นี้แหละฮะ
อ๋อ
ผมดูเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับผมนะฮะ
อืม
ในส่วนที่จะมาซื้อตราสารหนี้นะครับก็มีแค่นี้แหละครับก็คือว่าจะมาซื้อแต่ซื้อประมาณ
อ่า
30% นะครับแล้วก็ดอกเบี้ยจะสูงกว่าหุ้นกู้นะครับมีระยะเวลาเท่านั้นเท่านี้อะไรก็ว่าไปหลักเป็นยังไงครับและ investment grade
อืม
แล้วพอดีเราคิดว่าเราคงไม่ใช้อะครับก็เลยก็อ่านแบบผ่านๆครับเราคิดว่าเราช่วยตัวเองได้ครับ
อ๋อ อ๋อจะไม่ไปใช้อ่ะนะไม่ใช่ไม่ใช้อืม
ใช้เสียฟอร์มท่าน <laughs> มันต้องมีฟอร์มดิ
เอ๊ะทำไมว่าเสียฟอร์มอะฮะ
เอ้า คุณไม่ใช่เพราะคุณขายไม่ได้ใช่ไหม
อ่า
อืม
แล้วคนก็ไม่นับถือคุณไม่เชื่อถือคุณใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมแต่ของผมว่าผม
ครับ อืมอืมอืม
เครดิตดีอ่ะ
อืมเออ
ผมว่าผมน่าเชื่อถืออ่ะผมว่าผมจ่ายดอกเบี้ยตรงตามกำหนดอ่ะผมว่าธุรกิจผมเดินดีอ่ะผมว่าธุรกิจผมขยายสาขาผมว่ามีลูกค้ามากมายและในขณะเดียวกันหนี้เสียของผมมันต่ำมาก
เออ เออ ครับ
มันแค่
อืม
เออ
1% ในขณะเดียวกันผมก็อยู่ภายใต้ดูแลของแบงก์ชาติ
อืม
ครับ
ครับ
มันไม่มีอะไรเสียหายเลยครับ
ครับ เพราะฉะนั้นถ้าออกไปก็เชื่อว่าก็มีคนสนใจซื้ออย่างที่คุณชูชาติบอกเยอะแน่นอนเนี่ยนะฮะ
อ๋อ อืม
มีสองทางทางที่หนึ่งคือผมขายได้ทางที่สองคือผมมีวงเงินกับแบงก์ไว้แล้วนะครับตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ10,000
เออ เออ
กว่าล้านที่ยังไม่ได้ถอนนะครับ
ครับ
อืม
ครับ
มีว่า BE ด้วยตั๋ว PN ด้วยมีเงินกู้ระยะยาวที่ไม่ถอนสำรองไว้แล้วครับผมมีครับ
ครับ
และธุรกิจต้องทำอย่างนั้นครับ
อืม
ครับบางคนที่มั่นใจอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ไปนั่นแน่นอนที่ไม่ไปเสียฟอร์มแน่นอนใช่ไหม
ไม่ โอ้ ไปก็อายเขาที่ท่าน
<laughs> ครับ
พระราชกำหนดนี้นี่ก็ถือว่าแก้ตรงจุดไหม
ความ ก็อย่างที่ผมบอกอะถ้าคุณต้องการมาที่เป็นinvestment grade ทั้งหมดผมก็ไม่รู้ว่าจะมีสักใครไปบ้างผมก็ไม่รู้นะ
อ๋อ
อืม
แต่ในขณะเดียวกันลิต่ำกว่า investment grade คุณไม่ไปดูเขาตรงนั้นอะถ้าเขา default ขึ้นมาหรือมันล้มขึ้นมาเนี่ย
อืม ครับ
อืมอืม
มันว่ามันกระทบไหมล่ะ
อืมอืม
อืมอืม
แต่เขาทางการเขาจะรู้ดีกว่าผมว่าเขามีตัวเลขอยู่ไงว่ามันเท่าไหร่
อ่าอ่า
คือผมไม่รู้ไงคือถ้ามันนิดหน่อยมันก็นิดหน่อยผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ถ้ามีมากขึ้นมานี่มันก็กระทบนะครับ
ก็คิดว่าแบงก์ชาติคงจะตระหนักอยู่แล้วนะเราก็มอง
แล้วก็ชี้แนะไปแล้วก็
อืม
เป่านกหวีดนะ
ครับครับก็
บอก whistleblower แล้วก็บอกให้รู้นะ
ดูแลหน่อยดูแลหน่อย
ว่าท่านพิจารณาก็แล้วแต่ผู้
แล้ว
ประมาณนั้นครับ
ประมาณว่าระวังหน่อยระวังหน่อยประมาณนี้
ก็ไปดูแลให้ถูกกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะชี้ให้ไปดูแลกลุ่มนั้นกลุ่มนั้นจะเดือดร้อนไปดูแลกลุ่มนั้นดีกว่า
ประมาณนั้น
ทีนี้นี่ในฐานะที่ผ่านโลกมาเยอะนะธุรกิจก็30-40
อะไรประมาณ ครับ
ปีแล้วนี่ คุณชูชาติคิดว่าวิกฤตการณ์เที่ยวนี้
ใช่
กับปี 40 เนี่ยนะฮะ เราจะข้ามพ้นอันไหนยากกว่ากันนี่ฝ่าฟันไปเที่ยวนี้นี่
ฮะ 40มันเกี่ยวกับเรื่องค่าเงินบาท
ครับ
เพราะฉะนั้นใครที่เก็งกำไรค่าเงินบาทหรือกู้ต่างชาติเยอะๆตอนนั้นเจ๊ง
เจ๊ง
อืม
เพราะมันเท่าตัวจาก25 บาทเป็น50 บาท
อืม
ครับ
ซึ่งคนเจ๊งก็เป็นบริษัทใหญ่ๆ
อืม
นะครับที่กู้เยอะๆชาวไร่ชาวนาเกษตรกรไม่เกี่ยว
ครับ
คนทำงานสาวโรงงานถ้าเป็นโรงงานที่ไม่ได้กู้ก็ไม่เกี่ยว
อ่า
นะครับปีนั้น
อืม
ปีนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นปีนี้มันพูดเรื่องโควิดนะครับไม่พูดเรื่องภัยแล้งนะครับถ้าโควิดมันเรื่องโรคระบาด
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นโรคระบาดเสร็จแล้วมันก็ที่ปิดก็คือแหล่งท่องคือธุรกิจท่องเที่ยวธุรกิจ ขนส่งธุรกิจเดินอากาศ
ครับ
ธุรกิจโรงแรมพวกนี้ปิดเพราะฉะนั้นก็จะกระทบกลุ่มนี้
อืม
นะครับแต่ในขณะเดียวกันรัฐบาลเขาปิดทุกสถาบัน
อืม
ปิดทั้งประเทศปิดทุกจังหวัด
ฮะ
ที่ตรงนี้แหละครับฟันเฟืองมันไม่หมุน
อืม
ฟันเฟืองตัวใหญ่ก็คือสนามบิน airport ไอ้พวกโรงแรมมันไม่หมุนอันตัวใหญ่ไม่เป็นไรแต่ไอ้ตัวเล็กที่ครับขายข้าวแกงตัดผม ค้าขายเล็กๆน้อยๆริมถนนมันปิดหมดนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถามว่าวิกฤตอันนี้รุนแรงไหมและนานไหม
ครับ รุนแรง
อยู่ที่นโยบายรัฐบาลว่าจะเปิดเมื่อไหร่
อ๋อ
ซึ่งแนวโน้มว่าเขาจะเปิดแล้ว
ครับ ผ่อนปลนผ่อนปลน
ที่จะเปิดจากจังหวัด ผ่อนปลนก่อนเปิดจังหวัดเล็กๆก่อนนะครับที่ไม่มีเลย36จังหวัด ก็ทำไมให้ค้าขายข้างทางได้นะ
อืม
ให้กินข้างทางได้นะอย่าไปกินเหล้านะกินเหล้ากลับบ้านเพราะแม่ค้าก็จะซื้อกับข้าวมาขายซื้อข้าวแกงมาขาย
ครับ อ่า ครับ
ใช่ไหมฮะตัดผมได้นะคนก็เริ่มมาตัดผมนะครับค้าขายเล็กๆน้อยๆได้คนก็จะมาหาบเร่แผงลอยก็เริ่มมารายได้เขาก็จะพอมีก่อสร้างทุกวันนี้นะครับคนอยู่พิษณุโลกมาก่อสร้างสุโขทัยไม่ได้
อืม
อืมครับ
เพราะข้ามจังหวัดเพราะกลัวเชื้อโรคมาแต่ถ้าคลายล็อกเมื่อไหร่เขาก็มาได้งานก็เดินต่อทุกวันนี้มันก็หยุดหมด
ครับ ครับ ครับ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นอยู่ที่นโยบายของรัฐบาลว่าจะคลายล็อกเมื่อไหร่
ครับ เอาละครับ
ซึ่งผมดูแนวโน้มแล้วว่าจะคลายแล้วครับ
ครับ
จะคลาย
อืม
เพราะฉะนั้นฟันเฟืองตัวเล็กจะหมุน ถ้าคลายเมื่อไหร่ฟันเฟืองตัวเล็กจะหมุนแต่ไอ้ตัวใหญ่เราก็เรียก
โอเค อ่า
airport อีกต้องนานกว่าจะนั่น AOT
อ๋อ
สายการบินอีกต้องนานกว่าจะเข้าที่โรงแรมอีกต้องนานกว่าจะเข้าที่อันนั้นฟันเฟืองตัวใหญ่ก็รอไปก่อน
ครับ ก็รอไปก่อน
เพราะตัวเล็กมันจะเริ่มหมุนครับซึ่งก็พอหล่อเลี้ยงประชาชนได้เพราะฉะนั้นแนวโน้มมันคงไม่นานถ้าเขาคลายล็อกถูกจังหวะแล้วก็โควิดจะไม่มาอีกนะครับเพราะฉะนั้นผมว่ามันไม่เลวร้ายแล้วครับ
อืม อืม ครับ อืมอืม
ครับ
ภายในไตรมาส 4มันก็กลับสู่ปกติแล้วครับโควิดนะครับส่วนภัยแล้งนี่ต่างหากนะครับ
ครับ อ๋อ
ครับ
แล้วทำหนังสือถึง จะเสนอถึงมือนายกเมื่อไหร่เนี่ยหนังสือนี่
สัปดาห์หน้าออกครับตอนนี้ร่างไว้เรียบร้อยแล้วครับหลักการมีหมดแล้วทุกอย่างมีหมดแล้วสัปดาห์หน้าดูสักวันอังคารก็น่าจะออกได้ครับ
อ๋อ ไปยื่นกับมือเลยนะหรือยังไงฮะ
ไม่แล้วท่านไม่รับแล้วครับ เขาบอกผ่านเลขาเขาชื่อคุณป้อมมาเลยไม่รู้
อ๋อโอเคโอเค
ครับ ครับครับ
ครับ
แล้วมีอีกเรื่องนึงท่านฮะผม under แบงค์ชาติเนี่ยแบงค์ชาติเขาบอกว่าต้องช่วยคนที่ตกงาน
อ่า อ่าอ่า
คุณเขาให้ดอกเบี้ยสูงนะอันนี้พูดตรงไปตรงมานะ
ครับ
ครับครับ
ดอกเบี้ยทีโลเนี่ยให้ดอกเบี้ย 28% แบงค์ชาตินะฮะ
อืมอืม
เพราะเป็นสินเชื่อมีหลักประกันและมีหลักประกัน
อ่า
28% แต่ภาวะอย่างนี้เขาขออยู่
ครับ
2-3 เรื่อง
อืม
เรื่องที่1ขอให้ลดดอกเบี้ยลงมาหน่อยได้ไหมเขาไม่บังคับนะเหลือแค่
ครับ
ครับ
22% อันที่2ก็คือว่าช่วยพักหนี้ได้ไหมเกษตรกร
อืม
และอันที่3ก็ให้ลูกค้าผ่อนน้อยๆได้ไหม
โอเค
นะครับเพราะฉะนั้นเราทำหมดครับอันที่1คือเขาขอร้องให้ลดดอกเบี้ยลงมา 6% จาก 28 ลบ 6 เหลือ 22 เราคิดแค่ 20-21% ช่วยเหลือเขา
อืม
อันที่2เขาบอกให้พักหนี้คือผ่อนไม่ได้เนี่ยพักไปเลย3เดือน
ครับ
ทั้งต้นทั้งดอกผมพักให้หมดเลย
อ๋อ
3เดือน อันที่3เขาบอกว่าผ่อนไม่ได้ไม่ไหวให้ลดลง 30% ซึ่งเคยผ่อนครั้งละ
ครับ
1,000 ไม่ไหวแล้วนะครับลดลงไป 30% ก็เหลือ700ได้ไหมเราทำให้ก็คือมาจัดวงเงินใหม่ นะครับแล้วก็ยืดระยะเวลาออกไปมันก็ผ่อนน้อยลง
โอเคครับ อืม โอเค
อันนี้เราเป็นการร่วมมือกับแบงก์ชาติครับเราทำทั้ง3ข้อครับ
อ่ะ สุดยอดสุดยอดขอบคุณมากครับคุณชูชาติครับเสียดาย
ครับ
ครับผม
เวลาอาจจะไม่มากนักนะฮะขอบพระคุณมากครับคุณชูชาติ
ครับผม ครับ ด้วยความยินดีครับคุณสำราญและคุณภาคภูมิสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณชูชาติ เพ็ชรอำไพประธานกรรมการบริหารบริษัทเมืองไทยแคปิตอลจำกัดมหาชนครับ
1ใน20มหาเศรษฐีที่ท่านนายกทำหนังสือไปนะฮะตัวจริงเสียงจริงวันนี้คุณภาคภูมิ
ครับ
ยิ้มแย้มได้คุยกับมหาเศรษฐี
ได้คุยกับเศรษฐี
<laughs> เอาละครับเกินเวลามานิดหน่อยนะฮะวันนี้ขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
รู้ทันข่าว 92.5 ร่วมปฏิบัติการเกาะติด เจาะลึกและรู้ทัน โดยสำราญรอดเพชร ปรเมศผู้โต ภาคภูมิ เตมะสิริ และทีมงาน